วันนี้เราก็จะ
พี่สาก็
มาทำเรื่อง
ไม่ให้ไปใช่ไหม
ร้านอาหารมีทุกอย่างนะคะ
จะไป ทุกคน
ร้านอาหารชมพูมีทุกอย่างนะคะ
ทุกคนได้ต่างได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะทุกคน
ได้เจอเธอที่เดอะมอลล์สักที เอาเหนื่อย
ร้านอาหารชมพู โอเคนะคะทุกคนไปเริ่มกันเลยวู
คืออะไรรู้ป่ะ คนที่ พูดตลอดว่าอ้ยากชวนออกไป
โอ้ย
จริงๆเรียนที่สุราษฎร์
ร้านอาหารดังมาใหม่ชื่อว่า
ก่อนก็เรียนที่
ร้านอาหารชมพูจากช่อง เจ้ากลอน งั้นเราต้องไปดูกันแล้ว
ขนาดรื้อฟื้นนิดเดียวมันก็ว่ายได้แล้วก่อนอ่ะ
ไปซื้อก็ไปซื้อ
เดี๋ยวจะลาสัปดาห์หนึ่งพาลูกไป
ไปดีกว่า ไปซื้อดีกว่า
ว่ายน้ำ
เอาเวลาไว้พาไปเที่ยวสิ
ไปดีกว่า
No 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 no
รีบไปรีบไป
เอาเวลาไว้พาเมีย
ถึงแล้ว ร้านอาหารชมพูมีอาหารทุกอย่างจากช่องเจ้ากรอน เข้าไปดูดีกว่า ว้าว ร้านก็สวยนะเนี่ย โอ้ เขาเรียงแถวกันด้วย รอดีกว่ารอ เอาละเอาละเอาละไปดีกว่า ขอสั่งเป็น งั้นก็ขอสั่งเป็นเซตกุ้งนะคะ ได้เลยครับจัดไปครับนั่งรอก่อนเลยครับได้ค่ะ ร้านก็เพลงก็เพราะดีนะ นี่ครับอาหารที่คุณสั่งงั้นผมขอไปก่อนนะครับ ได้ค่ะ โอ้ยนั่งนั่งนั่ง ว้าวอาหารเต็มจานสะใจสะใจ ว้าวในนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยว้าวว้าวว้าวงำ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  กินกินกินเข้าไป
หิวไหมคะ
ยังไม่หิวก่อนคิดว้าวกิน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 ยำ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  โอเคกินเสร็จแล้วคิดตังค์ จ่ายตังค่ะ ทั้งหมด250 บาทครับ โอเคค่ะ250 250นี่ค่ะเอาไปเลยค่ะ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับค่ะ โอ้ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะบ๊ายบายถ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะบ๊ายบายลืมต้องรีวิวก่อนค่ะรีวิวไม่ได้ ตรงนี้เป็นชั้นเอาไว้พักผ่อนนะคะ โอเคมีแป๊บเดียวโอเคบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย